คนบ้าครับเล่นน้ำครับนี่ เดี๋ยวดูคนบ้า
อะไรเนี่ย
นี่ครับป่าท็อปครับชื่อเฟสป่าท็อปนัทเจ็ดสามครับ
ไม่ได้ถ่ายเธอ
คนบ้าครับเนี่ย ดูได้เลย
ขึ้นวิธีเรือแบบสเต็ปเทพ
เอาครับเชิญครับ นะครับ
ผมน้ำออกจากเรือนะครับ
เอาครับ
เย็นนะครับ แป๊บนึงนะท่านผู้ชมใจเย็นๆนะครับ การจะได้ดูสเต็ปเทพนี้ต้อง ใจเย็นๆนะครับ
นี่ครับวิธีการนะบอกครับ ไปเงียบก่อนดิ
อันนี้เป็นมุกอันนี้เป็นมุก
นี่ครับวิธีการนะบอก ของป่าท็อปครับ โหไม่ ดูวิธียกครับไม่มีแรงเลยอ่ะโอ้โห
โหเนี่ย
โอ้เนี่ยเออเออ เนี่ยโหดร้าย ไม่พายหายครับ ไม่พายอยู่ตรงนี้ครับ
ช่างเป็นหน้าตาที่จริงเหลือเกิน ท็อปทำอะไรอ่ะมันไม่ใช่อ่ะท็อป
สอนวิธีขึ้นสเต็ปเทพให้
เอาละครับดูวิธีขึ้นครับ
หน้าตาแบบคนเราจริงเอาจังมากเลย
ใจเย็นๆนะ วิธีขึ้นครับตอนแรกถ้าเราขึ้น สังเกตครับเรือเนี่ยท้องมันจะกลมมากครับ เราต้องค่อยๆขึ้นเราไม่พายวางไว้ตรงใกล้มือนะครับ
นะครับวิธีขึ้นที่ผิดวิธีครับดูครับวิธีขึ้นที่ผิดที่ผิดวิธี
แล้วนี่แล้วขึ้นอย่างนี้เลยครับจำได้ไหม
อ่าดูครับ
แล้วก็กางเกงปิดให้มิดชิดนะครับเดี๋ยวอายเขา
อ่า
หน้าตาเหมือนคนเราจริงเอาจังมากเลยอ่ะ
ดูครับวิธีขึ้นที่จะพาครับ
จับมาอย่างนี้
หยิบแล้ว
จับให้ถูกด้านครับดูที่ตรงง่อนมันนี่ครับ
เห็นไหมครับล่มแล้วครับ วิธีขึ้นที่ผิดวิธีครับ ล่มไปแล้ว
นี่เป็นมุกใจเย็น
วิธีขึ้นที่ผิดวิธีครับล่มไปแล้ว
นี่เป็นมุกครับ
ไม่โม้แล้วครับผมว่าพี่เอาจริงครับ
ท่านผู้ชมใจเย็นๆครับเดี๋ยวผมสอนจริงๆนะ ไม่ล้อเล่น
พักเบรกหน่อยนึงนะครับ
ชมตอนนี้การสอน
เริ่มใหม่ครับ
นี่จะเป็นการสอนการขึ้น การขึ้นเรือคยัคครับ ขานี้
ดูครับวิธีขึ้นขายัดเข้าไปก่อนครับ
เอาตูดย้อนลงไปจับอินอย่างเงี้ยจับแน่นๆครับถ้าจับไม่แน่นนะมึงร่วงแน่
มันต้องมีไม้ว่ะ
นี่ครับจับนี่
ดูครับวิธีเอาไม้พายครับ นี่ครับดูครับ
เฮ้ยไม่ไปกู
<laughs> ไม้พายหลุดครับไม้พายหลุดโอ้ สองรอบแล้วครับ เดี๋ยวไปดูนะครับรอบที่สามมีหรือเปล่า ดูรอบที่สามนะครับ ว่าจะร่วงหรือรอด
อันนี้ผมจะสอนวิธีการขึ้นเรือคยัคนะครับ
สอนกี่ครั้งแล้วเนี่ย
เอาตีนสอดเข้าไปแล้วตูดหย่อน จับก้อนหินให้แน่นๆ ทำตูดให้ balance
ดูครับว่าจะร่วงหรือเปล่า
จับไม้พายขึ้นมา
ขึ้นแล้วผมขอดูสักสามใบนะครับจะได้หรือเปล่า
สามใบครับได้ผมแถมให้ห้าใบเลย
โอเคห้าใบก็ห้าใบ
เช็คด้วยครับผมเป็นใคร
เอาละครับเริ่มหน้าบัดนี้
เฮ้ย
ล่มไปแล้วครับ สามรอบครับ วิธีขึ้น
เล่นมุกตลกสักสองครั้ง
ดูนะครับวิธีขึ้นขึ้นยังไง มองหน้าในเพี้ยเลยครับ
กูจะสอนวิธีขึ้นอยู่นี่ไง
นี่ครับดูครับ
จับก้อนหิน
วิธีขึ้นก็ผิดแล้วครับ
จัดกูขอร้อง
ไหนไหนขอชูตีนหน่อยดิ ชูได้เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ดูไม่ได้ครับ เพราะว่าเขากระจอกอยู่ ดูครับขอสักสองใบนะครับ
ได้ครับสองใบครับ
นี่ครับ หนึ่งสองหนึ่งครับล่วงเลยครับ ล่วงครับ แล้วหินบาดตีน เอาละครับ
ไม่เจ็บไม่เจ็บครับไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแล้วครับงั้นผมขออีกรอบครับ
ไม่เจ็บครับ กูสอนวิธีการขึ้นเรือนะ กูหมั่นไส้แล้ว
ครั้งแรกไปเนี่ย ครั้งแรก
เอาครับสอนกี่ครั้งแล้วครับเนี่ยครั้งนี้ครั้งที่ห้าแล้วครับ
เอาจริงนะคราวนี้
ขาที่กันดิ
สัตว์ผมไม่บอกวิธีมึงขึ้นเอาเอง
ไอ้น้องขาชิดกัน ขาชิดกันดิ
นะครับวิธีขึ้นก็ผิดวิธีนะครับดูที่ขานะครับขาอ้าครับ
เอาขา ชิดกันเออ
นี่ครับล่วงอีกแล้วครับ นี่ครับวิธีขึ้นครับ ดูวิธีขึ้นก็ผิดวิธีครับ
ปิดเอี้ยอะไรถูกแล้ว
ผิดแล้วครับผมพายได้ก่อนคุณครับ
ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อก็ลองดูนะครับว่าจะล้มหรือเปล่า
ก็ไม่ลงมาเปรียบ
ครั้งเดียวครับนับตอนเนี้ย
สังเกตได้เลยครับ
ยังไม่นับตอนที่ผมไม่ได้ทานครับแล้วล่วงไปกี่รอบ
เอานี่ครับ
ดูครับ ดูครับดูครับ ไปไหนครับไปไหนครับไปไหนครับ ไปไหนครับ ไม่พายครับ
พายกันแท้
ไม่พายครับพังแน่เลยครับ โอ้โห ห้าพันนะครับไม่พาย พายแล้วครับเนี่ย ครั้งที่เจ็ดนะครับพายแล้วครับ มันต้องเล่นแล้วครับ รอกลับบ้านอยู่ครับ
ก็ไม่เล่น
หนึ่งเลยครับ ลงพาย รอบที่แปด
ที่นี่น้ำเต็มเรือนะต่อให้
เอามาพายขนูเก็บใส่นี้ให้ด้วย นี่ครับวิธีขึ้น จะลองพายครับ
ไม่ใช่เด็กๆ
อันนี้พายคยัคนะครับไม่ใช่พายแคนูที่ต้องเจข้างเดียว เออผู้บริครับ
ก็มันแย่ข้างนี้ไอ้สัตว์
อันนะครับคุณก็ตรงๆนะครับ
อ่าตรงก็ตรง
พายนะครับ อีกรอบเดียวครับจะกลับบ้านแล้ว ลงพาย เอ๊บ